สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชมพู่นะคะ
คุณครูแป้งค่ะ
เด็กๆคะวันนี้เราเรียนหน่วยข้าวนะคะ เด็กๆทายสิคะวันคุณครูอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะครูแป้ง
อยู่ที่ทุ่งนานั่นเองค่ะเด
ทุ่งนาค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ
็กๆดูสิคะ
ค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยข้าวกันนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจอง ข้าวเอ๋ยข้าวสุกมาฝากเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ข้าวเอ๋ยข้าวสุก
เราต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น
กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน
ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี
ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว
กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่
คนกินข้าวควรจำไว้ให้ดีๆ
ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องหน่วยข้าวกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรื่องแรกนะคะ เราจะเรียนชนิดของข้าวนะคะ เด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ชนิดของข้าวนะคะ คุณครูมีเพลงมากินข้าวสิ มาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยัง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องนะคะ
ค่ะ เด็กๆคะ สิ่งที่เรารับประทานอยู่ทุกวันมีสีขาว เราเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เรียกว่าข้าวนั่นเองค่ะ
เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีข้าวมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าข้าวสารนะคะ ก็คือข้าวที่เอาเปลือกออกแล้วนะคะ มีอยู่4ประเภทด้วยกันนะคะ เด็กๆ ประเภทที่1นะคะ ข้าวเหนียวค่ะ
นี่นะคะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีสีอะไรคะเด็กๆ
สีอะไรคะ สีขาวเก่งมากค่ะ
สีขาวนะคะ ต่อไปจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ เด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหอมมะลินะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ ชนิดที่3นะคะ จะเป็นข้าวขาวค่ะ สีขาวนวลเลยค่ะ
และสุดท้าย
สุดท้ายนะคะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะเด็กๆ
นี่ค่ะ เป็นเม็ดสีอะไรคะเด็กๆ
สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีดำนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ จริงๆแล้วประเภทหรือ ชนิดของข้าวสารนะคะ หากแบ่งแยกชนิดอย่างเป็นทางการแล้ว โดยอ้างอิงจากมูลนิธิข้าวไทยนะคะ สามารถแบ่งชนิดของข้าวสารได้คือ แบ่งตามประเภทของเนื้อแข็งในข้าว เช่น ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะคะ แบ่งตามสภาพพื้นที่การเพาะปลูกค่ะ แบ่งตาม อายุการเก็บเกี่ยว แบ่งตามความไวต่อช่วงแสง แบ่งตามรูปร่างของเมล็ดข้าว แบ่งตามฤดูเพาะปลูกข้าว เช่น นาปีหรือนาปรังค่ะ ในที่นี้นะคะ คุณครูขอแบ่งเพื่อความเข้าใจง่าย เราก็จะสามารถแบ่งเป็นข้าวออกเป็นชนิด 4 ชนิด หรือ 4 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือ ข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็ข้าวขาวค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ และข้าวเพื่อสุขภาพที่คุณครูนำมาวันนี้ก็คือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของข้าวเปลือกและข้าวสารกันค่ะเด็กๆ อันนี้คือข้าวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ ลักษณะจะเป็นเม็ดข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกค่ะ เด็กๆเห็นเปลือกของข้าวไหมคะ มีสีอะไรคะ
สีอะไรคะ
สีเหลืองนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นข้าวสารค่ะ ข้าวสารคือข้าวที่ซ้อมจนเหลือแต่เม็ดข้าวสีขาวแล้วนะคะ มีสีอะไรคะ สีขาวเก่งมากค่ะ
เด็กๆคะ ภาพนี้นะคะ คือภาพการสีข้าวค่ะ การสีข้าวนะคะ เป็นขั้นตอนการแปรรูปเบื้องต้นของ ข้าวเปลือกเพื่อที่จะให้ได้เป็นข้าวสารนะคะ หรือข้าวกล้องค่ะ ที่เหมาะสมกับการนำไปรับประทาน หรือการแปรรูปนะคะ ข้าวเปลือกที่จะนำมาสีนะคะ เด็กๆ ต้องผ่านการลดความชื้นมาก่อน ให้มีความชื้น 13-15% ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนการทำนานะคะ 1. เตรียมดินนะคะ ถิ่นกำเนิดข้าวสวย ปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตดีนะคะ ต้องเตรียมดินให้ดีค่ะ 2. ทำนานะคะ การทำนามีหลายวิธีด้วยกัน ได้แก่ นาหยอด นาหว่าน นาดำ และนาโยนค่ะ 3. นะคะ ข้าวคอส นวดขัดสีให้เป็นข้าวสารนะคะ 4. การดูแลรักษา รักสวยรักงาม ใส่ปุ๋ยชีวภาพตามลักษณะการเพาะปลูกค่ะ 5 นะคะ ข้าวสร้างรวงอ่อน ข้าวตั้งท้อง 6 ค่ะ ข้าวออกดอก เม็ดสุกแก่ ถ้าข้าวออกดอกแล้วนะคะ อีก 28-30 วัน จึงจะได้เวลาเก็บเกี่ยวค่ะ 7 นะคะ เก็บเกี่ยว เกี่ยวคนสวยค่ะ 8 นะคะ ชาวนาขายให้ผู้บริโภคโดยตรงนะคะ หรือผ่านคอร์สพิเศษเข้าโรงสีค่ะ ค่ะเด็กๆ สำหรับขั้นตอนการทำนาก็จบลงแล้วนะคะ
ค่ะ และเรื่องต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในประโยชน์ของข้าวกันนะคะ ข้าวมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กๆ เราสามารถใช้ประโยชน์ในทุกๆส่วนของข้าวได้เลยค่ะ อย่างเช่น เม็ดข้าวเราสามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้ค่ะเด็กๆ รำข้าวเรามาทำเป็นน้ำมันรำข้าว ทำเป็นโลชั่นบำรุงผิว ยาหม่อง เป็นต้นค่ะ และฟางข้าวเราสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ย เอาไว้ปลูกเห็ด หรือทำเป็นถ่านกำมะถันเอาไว้ดูดซับกลิ่นได้ค่ะเด็กๆ ค่ะ และเรื่องต่อไปคือ อาหารที่ได้มาจากข้าวนั่นเองค่ะ ครูแป้งจะแยกประเภทออกเป็น 2 ประเภทนะคะเด็กๆ ได้แก่อาหารคาวและอาหารหวานค่ะ อาหารคาวเด็กๆก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น ข้าวผัด ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไส้กรอก ข้าวผัดกุนเชียง หรือข้าวผัดหมูนั่นเองค่ะ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวไข่พระอาทิตย์เป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วนอาหารหวาน เราจะเอามาทำเป็นข้าวเหนียวเปียกทุเรียน ข้าวเม่า และขนมไทยต่างๆค่ะ เช่น ลอดช่อง ปลากิมไข่เต่า ทองหยิบทองหยอด ก็ล้วนทำมาจากแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้าค่ะเด็กๆ